ซ้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว
พี่แต้งค์
ครับ
สายแบ๊วปะทะ
สายโหด
สายโหดเริ่มจากสายไหนก่อน
จะเอาอันเนี้ยรีวิวนะ
ครับ ไหนรีวิวสายแบ๊วก่อนสิทำไง ไหนทำหน้าทำตาดิมาใกล้ๆกล้องสิ ไหน เฮ้ยแบ๊วจังเลย <laughs> แล้วสายโหดล่ะ อ้าว
เต็มกล้องเลยนะ
เราสายตกใจอ่ะ มีไหม
ไม่
มีสายอะไรบ้าง
สายโหดปะทะสายแบล
สายแบ๊วใหม่สิ ทำมือด้วยทำมือเหมือนแมวด้วย ไหน สายโหดอ่ะ เราสายขู่อ่ะ มีไหมสายขู่
หูมี
ไหน
อันนี้เรา
อะไรนะ
แอนดี้แซดดิโอ
<laughs> มันคืออะไรอันนี้สเนียว
แอนดี้แซดดิโอปัง
อ๋อเหรอ อันนี้คืออะไรหนูจะรีวิวอะไรเนี่ย หนูได้มาจากไหนในรถแมคโครเนี่ย
ได้มาจากที่โรงเรียนเป็นของเป็นรางวัล
อ๋อ รางวัลที่หนูเก็บสะสมดาวใช่ไหม
ใช่ครับ
หนูได้กี่ดาวเนี่ยได้แมคโครเนี่ย
สี่สามดาวแล้วก็หัวใจอีกหนึ่งดาวเป็นสี่
สี่ดาว แล้วเพื่อนได้อะไรบ้าง
คือเพื่อนหนูอยากได้ไง
อ๋อ แต่หนูได้ก่อนใช่ไหมเพราะว่าหนูดาวเยอะกว่าใช่ไหม
ฟิวเจอร์อะดาวเท่ากันไง4ต่อ4นะเลขสี่นี่
อ๋อไหน
ฟิวเจอร์ก็เลขสี่
เอาเหรอแล้วทำไงทีนี้เป่ายิงฉุบเหรอ
ไม่ใช่ หนูได้อยู่ข้างหน้าฟิวเจอร์เลยหนูก็ได้อันเนี้ย
อ๋อฟิวเจอร์อยากได้ไหมอันเนี้ย
อยากได้ได้ตุ๊กตาแทน
<laughs> เอาหนูทำไงปลอบใจฟิวเจอร์ไหม
ไม่อะ
อ๋อเหรอ
สักนิดเดียว
เหรอแม่แบ๊วอีกดิ แบ๊วอีก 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 ใกล้ซูมเข้าไปใกล้ ว้ายฟันน่ากลัว <laughs> เราสายโหดดิ
จะกลัวไหม
น่ากลัวว้ายโอ้ยปิดฟันไว้หน่อย <laughs> น่าเกลียด เราสายโหดอ่ะ โอ้ สายคู่อ่ะ สายคู่
อันนี้จะดู อันนี้เราปัง
<laughs>